สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการยืนยันตัวตนหรือว่า เค วาย ซี นะคะ เนื่องจากบริษัทดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย ทุกรายได้ที่เกิดขึ้นทั้งของบริษัทและของสมาชิก จะต้องนำส่งกรมสรรพากรค่ะ อยากให้ตั้งใจดูรายละเอียดในคลิปนี้ให้ดีนะคะ เจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนจะสามารถทำ เค วาย ซี ผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์ core asset dot co dot th คลิกที่ปุ่ม Login แล้วพิมพ์ Username และ Password ที่เราตั้งไว้ตอนสมัคร ก็จะสามารถเข้ามาในหน้าแดชบอร์ดนะคะ ในขั้นตอนที่ สอง จะปรากฏคำว่า Go to เค วาย ซี ให้คลิกที่ปุ่มนั้นก็จะไปต่อในขั้นตอนที่ สาม ค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลตามช่องให้ครบถ้วนนะคะ ใส่คำนำหน้าชื่อ ชื่อและนามสกุลตามที่ระบุในบัตรประชาชน กรอกอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ตามที่เราใช้ในการสมัคร ระบุวันเดือนปีเกิด ซึ่งด้านหลังจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้เราได้เลือกปฏิทินได้ด้วยค่ะ เลือกศาสนาของผู้ใช้บริการ และช่องสุดท้ายในหน้านี้ก็จะเป็นการใส่เลขบัตรประชาชนค่ะ สำหรับการใส่ที่อยู่จะแบ่งเป็นสองส่วน คือที่อยู่ตามบัตรประชาชนและที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร ให้เราเริ่มใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก่อนนะคะ กรอกบ้านเลขที่ หมู่บ้านหรืออาคาร ถนน จังหวัด อำเภอ ตำบล และก็รหัสไปรษณีย์ ในช่องด้านล่างถัดมา เป็นที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร หากเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ตามบัตรประชาชน ให้คลิกที่คำว่า same as the personal address above ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยู่คนละที่กับที่อยู่ในบัตรประชาชน ให้เรากรอกที่อยู่ปัจจุบันใหม่ให้ครบถ้วนนะคะ ช่องถัดไปจะเป็นข้อมูลธนาคาร ซึ่งตอนนี้เราสามารถเลือกได้สองธนาคาร จะเป็นธนาคารกสิกรไทยหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ ใส่เลขบัญชีและสาขาของธนาคารให้ถูกต้อง ในส่วนนี้ขอเน้นย้ำว่าช่องนี้ต้องเป็นชื่อสาขาของธนาคารไม่ใช่ชื่อของผู้เปิดบัญชีนะคะ เพราะมีสมาชิกกรอกข้อมูลช่องนี้ผิดเป็นจำนวนมาก ทางแอดมินผู้ตรวจสอบข้อมูลก็จะ reject กลับไปว่าทำ เค วาย ซี ไม่ผ่านค่ะ ช่องต่อมาเป็นชื่อผู้ได้รับผลประโยชน์ เราสามารถระบุเป็นชื่อและความสัมพันธ์ว่าเป็นลูก สามี ภรรยา คุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องได้เลยค่ะ แล้วทำการลงลายมือชื่อในด้านล่างนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ สอง วิธีคือลายเซ็นดิจิทัลโดยการใช้นิ้ววาดในโทรศัพท์ได้เลย หรือเซ็นผ่านกระดาษขาว เอ สี่ แล้วถ่ายรูปแล้วค่อยอัปโหลดเข้าไปก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนที่ สี่ จะเป็นเรื่องของการอัปโหลดเอกสาร ซึ่งสมาชิกจะมีความผิดพลาดในขั้นตอนนี้เยอะมากๆ ดังนั้นอยากให้ลองฟังคำแนะนำในขั้นตอนที่ สี่ นี้ให้ดีๆนะคะ เอกสารแรกเป็นสำเนาบัตรประชาชน เราจะต้องขีดคล่อมแล้วเขียนกำกับว่าใช้เพื่อทำสัญญากับบริษัท Core Asset เท่านั้น ระบุสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อหรือลายเซ็น แล้วถ่ายรูปนะคะ อัปโหลดให้กับทางบริษัท เอกสารถัดไปคือ ถ่ายรูปใบหน้าพร้อมบัตรประชาชน ซึ่งจะต้องถ่ายให้เห็นเต็มใบหน้านะคะ โดยการถือบัตรประชาชนมาไว้ข้างหน้าหรือด้านหน้าก็ได้ค่ะ สมาชิกที่ เค วาย ซี ไม่ผ่านส่วนใหญ่เกิดจากการถ่ายรูปโดยใช้กล้องด้านหน้าของโทรศัพท์ ทำให้บัตรประชาชนกลับด้านอ่านข้อมูลไม่ได้ ซึ่งเราใช้ฟังก์ชันกับภาพในกล้องก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการอัปโหลดข้อมูลให้กับทางบริษัทนะคะ เอกสารในส่วนที่สาม คือบัตรประชาชนคู่กับสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งสมุดบัญชีธนาคารจะมีสองรูปแบบ คือแบบที่เราไปเปิดกับบัญชีที่ธนาคารที่สาขาเลย หรือเปิดบัญชีผ่านระบบดิจิทัล สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ขอเพียงแค่ให้เห็นเลขบัญชีและชื่อที่ตรงกับบัตรประชาชน แล้วเราก็ขีดคล่อมเขียนกำกับว่าใช้เพื่อทำสัญญากับบริษัท Core Asset เท่านั้น ระบุสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ แล้วอัปโหลดเอกสารก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนที่สี่ค่ะ ขั้นตอนที่ห้าคือกดยินยอมรับเงื่อนไขจากทางบริษัทค่ะ บริษัทจะเก็บข้อมูลของทุกคนเอาไว้ตามนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ และขั้นตอนที่หก ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย จะปรากฏหน้าที่แจ้งว่าการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว เราจะต้องรอทางแอดมินนะคะ ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดที่เราอัปโหลด ร่วมกับข้อมูลที่เรากรอกไปให้กับทางบริษัท ซึ่งจะใช้เวลาขั้นต่ำไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากสมาชิกติดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถทัก ไลน์ Official สอบถามบริษัทได้เลยนะคะ สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมบนแพลตฟอร์ม Core Asset นะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ